สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง Naraichong Channel วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามทางบ้านนะครับ เพราะว่ามีทางบ้านถามเข้ามาว่า ผมซื้อบ้านมาหลังหนึ่งผมต้องผ่อนแบงค์เดือนละ 7,000 บาท แต่ผมปล่อยเช่าได้แค่ราคา 5,000 บาท แบบนี้ผมสมควรจะซื้อไหม ผมจะลงทุนในทรัพย์นี้ดีไหมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาตอบคำถามให้ฟัง ถ้าอยากฟังกันแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยครับ ไป แล้วสิ่งที่ผมจะมาตอบให้ในวันนี้นะครับ ผมไม่ได้การันตีนะครับว่ามันเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ เพราะบางฝ่ายก็บอกว่าลงทุนเลย บางฝ่ายก็บอกว่าไม่ควรลงทุนนะครับ อย่างเช่น The Money Coach นะครับโค้ชหนุ่มปรมาจารย์ด้านการเงินนะครับ แกก็บอกว่าการลงทุนในอสังหาให้เช่าเนี่ย cash flow ต้องเป็นบวกนะครับ ก็คือกระแสเงินสดต้องเป็นบวกเท่านั้น ถ้าคุณผ่อน 7,000 แล้วคุณได้ปล่อยเช่าได้แค่ 5,000 บาทเนี่ยกระแสเงินสดของคุณเป็นลบ ลบเท่าไหร่ ลบตั้งเดือนละ 2,000 บาท ถามว่าเดือนละ 2,000 บาทเนี่ยมันบั่นทอนชีวิตเราเยอะไหม มันก็คงไม่เยอะหรอกครับ ก็แค่เดือนละ 2,000 ไปเติมน้ำมัน 2 ครั้งก็หมดแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณลงทุนต่อเนื่องล่ะ คุณมีหลัง 2 หลังที่ 3 ล่ะ ปรากฏว่าคุณต้องจ่ายเดือนละ 6,000 บาท แล้วทีนี้ยังไม่พอ ช่วงที่ไม่มีคนเช่าต่อเนื่องกัน อย่างเช่น วันดีคืนดีคนเช่าอาจจะออกหมด ครบสัญญาปีหนึ่งออกทุกคนออกทุกหลังนะครับ สมมติว่าคุณผ่อน 7,000 บาทใช่ไหม7 3 21 คุณต้องควักเงินเดือนละ 21,000 บาท ตอนนั้นมันเริ่มทุกข์แล้วนะครับ ทุกข์ไหม ทุกข์สิ ไม่ใช่แค่เดือนละ 2,000 บาทแล้วนะ เดือนละ 21,000 บาท แล้วยังไม่พอ แล้วถ้าบ้านพังล่ะ หลังคารั่ว ฝ้าถล่ม กระเบื้องหลุดล่อน ท่อน้ำแตก น้ำไม่ไหล นู่นนี่นั่นนะครับ เยอะแยะมากมาย เครื่องใช้ไฟฟ้าพังโซฟาขาด เป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดทั้งมวลเลย คุณก็ต้องใช้เงินเข้าไป คุณไม่ได้เติมแค่เดือนละ 2,000 บาทนะครับ คุณต้องเติมมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นการลงทุนที่มีกระแสเงินสดเป็นลบเนี่ยไม่ควรลงทุนนะครับ ผมก็คิดเช่นเดียวกับอาจารย์หนุ่มนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าบางเจ้าก็บอกว่าลงทุนไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีผู้เช่าเนี่ยมาผ่อนเงินต้นและดอกเบี้ยช่วยเรา อย่างเช่นผ่อนไป 7,000 บาทใช่ไหม มันอาจจะเป็นเงินต้น 4,000 เป็นดอกเบี้ย 3,000 รวมกันเป็น 7,000 บาทใช่ไหม มันไม่ได้มีแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวนะ มันก็มีเงินต้น แสดงว่าผู้เช่าเนี่ยจ่ายเรา 5,000 ใช่ไหม เขาจ่ายดอกเบี้ยให้เราแล้วนะ 3,000 แล้วเขาจ่ายเงินต้นให้เราอีก 2,000 เราจ่ายเงินต้นเพิ่มอีก 2,000 แต่เงินต้นส่วนนี้เนี่ยมันเป็นเงินเก็บเรา เวลาเราไปขายเราก็ได้เงินส่วนนี้คืนมาถูกต้องไหม บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะ ฟังทันไหมเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกรอบ 7,000 บาทที่ส่งธนาคารเป็นดอกเบี้ย 3,000 อันนี้ผู้เช่าจ่ายใช่ไหม เพราะว่าผู้เช่าจ่าย 5,000 ก็ไปจ่ายดอกเบี้ย 3,000 ก็ไปจ่ายเงินต้นช่วยเหลือ 2,000 อีก 2,000 น่ะเราจ่ายในส่วนของเงินต้น ซึ่งเงินต้นนี่เป็นเงินเก็บของเรา ซึ่งผมได้อธิบายมาหลายคลิปมากแล้วว่าได้เงินต้นได้ส่วนต่างอะไรมากมายก็ไปย้อนดูได้นะครับ ซึ่งบางเจ้าก็พูดแบบนี้ บางเจ้าก็พูดแบบนี้ อันนี้มันก็แล้วแต่ว่าคุณน่ะพร้อมที่จะลงทุนแบบนี้หรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าสถานะทางการเงินฉันก็ดี ฉันเงินเดือนเป็นแสนแค่เดือนละ 2,000 มันจะสะทกสะท้านอะไร คุณก็ลงทุนก็ได้ แต่ถ้าคุณเงินเดือนแค่หมื่นต้นๆ 2,000 บาทมันก็เยอะนะครับ ถ้าคุณเงินเดือน10,000 2,000 บาทนี่คือ 20% ของเงินเดือนของคุณเลยนะครับ และคุณอย่าลืมนะครับว่าคุณต้องกินต้องจ่าย อาจจะตกงาน เพราะอาจจะมีโควิดระบาดมาอีก อาจจะต้องหยุดงานกระทันหัน หรืออะไรมันก็ไม่แน่นอนครับช่วงนี้ เพราะฉะนั้นการที่ลงทุนในกระแสเงินสดที่เป็นบวกเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะดีมากกว่า ถามว่าโอ้ยเสียดายเขาก็ไม่ได้ขายแพงอะไรมากมาย แต่ว่าค่าเช่ามันได้เท่านี้จริงๆละแวกนั้นเขาปล่อยแค่ 4,000 5,000 ถ้าผมจะไปปล่อย 8,000 เพื่อกระแสเงินสดเป็นบวกเนี่ยเขาก็ไม่เช่า เพราะว่า 5,000 น่ะแทบยังไม่มีคนเช่าเลย แล้วผมจะไปปล่อย 8,000 ผมจะมีคนเช่าเหรอ อ้าว 5,000 ยังไม่มีคนเช่า แสดงว่าทรัพย์แถวนั้นน่ะ อาจจะไม่ใช่ความต้องการของตลาดเท่าที่ควร เพราะถ้าแถวนั้นเขาปล่อยเช่าไม่ได้ แล้วคุณดันไปซื้อมา แสดงว่าคุณก็ต้องไปแข่งกับเขาอีก แล้วถ้าละแวกนั้นน่ะมีอย่างนี้สัก3หลัง ก็มีคู่แข่งละ3หลังกับเราเป็น4ก็คือไปร่วมจมด้วยกันทั้ง4หลัง แต่ถ้าคุณปล่อยไปล่ะ คุณไปหาที่ใหม่ เพราะคุณคิดว่าโอ้ยซื้อไปโอกาสปล่อยว่างก็สูง เพราะว่าอีก3หลังเขาก็ว่าง ผมซื้อไปผมไปปล่อย 5,000 ยังไม่รู้ว่าจะมีคนเช่าหรือเปล่า เพราะเขา 5,000 เนาะผมเขาก็ไม่มีคนเช่า ผมไปหาที่ใหม่ดีกว่า ถ้าเป็นผมผมจะเลือกช้อยไปหาที่ใหม่ดีกว่า ผมจะไปเลือกที่กระแสเงินสดเป็นบวกดีกว่า ถ้าสมมติว่าผมผ่อน 7,000 อย่างน้อยๆ ผมต้องได้ค่าเช่า 8,000 หรือ 9,000 บาท อย่างไม่ได้เลย ผมต้องเสมอตัวที่ 7,000 บาท เพราะว่าอะไร ถ้าสมมติว่าเรากู้เต็มแม็กเลย 3 หลัง ถ้าเราต้องไปควักเดือนละ 2,000 บาท 3 หลัง เป็นเท่าไหร่ 6,000 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วถ้าเราบวกล่ะ เราบวกเท่าไหร่ เราบวกเดือนละ 6,000 บาทต่อเดือน ฝั่งซ้ายต้องควัก 6,000 ฝั่งขวาได้เงินเพิ่ม 6,000 คุณจะเลือกฝั่งไหนล่ะครับ คุณไม่ต้องเสียดายหรอกครับว่าโอ้ยซื้อมาถูกผ่อนแค่ 7,000 บาทเองเดี๋ยววันข้างหน้ามันก็เช่าได้ 7,000 เองแหละ วันข้างหน้าวันไหนล่ะครับ คุณต้องควักไปกี่เดือนกี่ปีล่ะครับ หรือคุณคิดว่าโอ้ผมถือระยะสั้นครับ ปี 2 ปีผมก็ขายแล้ว ปี 2 ปีคุณขายคุณจะไปขายเท่าไหร่ล่ะครับ คุณซื้อมา1.2 ล้าน คุณจะไปขาย 2 ล้าน อีก 2 ปีคุณจะได้ขายไหม หรือคุณซื้อมา1.2 ล้าน คุณไปขาย1.3 ล้านเนี่ย คุณไม่ได้อะไรเลยนะครับ คุณอย่าลืมว่าเวลาคุณไปขายเนี่ย คุณต้องเสียภาษีนะครับ เสียค่าผิดสัญญาแบงค์นะครับ ค่าภาษีมีอะไรบ้าง ภาษีเฉพาะธุรกิจ 3% ภาษีรายได้อีก ค่าโอนอีก ค่าผิดสัญญาแบงก์อีก ซึ่ง100,000แทบจะไม่ cover เลยนะครับ แล้วตอนที่คุณไปกู้อะไรคุณทำประกันวงเงิน ประกันชีวิต ค่าจดจำนอง พวกนี้นะคุณคิดใส่หรือยัง คุณมีการวางแผนหรือยังนะครับ แผนในการหาทรัพย์ แผนในการครอบครองทรัพย์เนี่ย มีคู่แข่งเท่าไหร่ คู่แข่งเขาปล่อยเท่าไหร่ ทรัพย์เราซื้อเท่าไหร่ จะกู้แบงก์ได้เท่าไหร่ คุณวางแผนหรือยัง แล้วระหว่างถือครองเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง รายได้ที่คุณได้รับมาเนี่ยคุณต้องไปเสียอะไรบ้าง เสียภาษีโรงเรือนไหม เสียภาษีที่ดินไหม เสียภาษีบ้านเช่าไหม หรือสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ไหม หรือคุณมีการวางแผนรีไฟแนนซ์ไว้หรือยัง แล้วเวลาขายคุณตั้งใจไว้ว่าคุณจะถือครองกี่ปี ขายให้ใคร แล้วถ้าคุณขายตอนคุณร้อนกับตอนขายคุณเย็นเนี่ยมันแตกต่างกันมากเลยนะครับ ถ้าคุณขายตอนคุณเย็นเนี่ย อย่างเช่นคุณผ่อน 7,000 แต่คุณปล่อยเช่าได้ 9,000 คุณบวกเดือนละ 2,000 อยู่แล้วอ่ะ คุณขายไม่ขายคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยเขามาขอซื้อเขาก็ต้องให้ราคาเยอะๆ เพราะเขาอยากให้คุณขาย แต่กลับกันถ้าขายตอนคุณร้อนล่ะ คุณผ่อน 7,000 คุณปล่อยเช่าได้ 5,000 คุณร้อนอ่ะ คุณเริ่มไม่ไหวแล้ว ฉันร้อน ฉันร้อน ฉันเริ่มไม่มีเงินผ่อนแล้วสถานะทางการเงินฉันเริ่มสะดุดแล้ว ถือไปก็ไม่บวก มีแต่เขาจะกดราคาคุณนะครับ แล้วทีนี้ยิ่งคุณเป็นคนขายค่าโอนค่าอะไรคุณก็ต้องออกเยอะกว่าเขา หรือออก 50-50% มันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ดีนะครับ ก็ลองคิดดูดีๆนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะครับ อย่าไปการันตี อย่าหาภาระใส่ตัวเองเลย เดือนละ 2,000 บาท มันอาจจะเป็นเงินที่มากมายในอนาคตก็ได้นะครับ 2,000 บาทคุณอาจจะไปทำอะไรได้มากมาย วันข้างหน้าไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คนอาจจะไม่ต้องไปไหนเลย คนอาจจะอยู่บ้านเลย อาจจะไม่มีค่าเช่าเลย หรือคุณอาจจะไม่มีงานทำเลยก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าอยากลงทุนก็ลงทุนในกระแสเงินสดที่เป็นบวกดีกว่านะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งมีคนบอกว่า ฉันควรจะซื้อที่ตรงนี้ไหม ฉันอยากสร้างบ้านขายซื้อตรงนี้ดีไหม ตรงนี้มีอันนั้นอันนี้ผ่าน ผมตอบให้ไม่ได้นะครับ เพราะผมไม่ได้อยู่ด้วย อย่างเช่นถามผมว่าที่ดินเนี่ยติดถนนใหญ่4เลน มีรถผ่านตลอดเลย ที่2ไร่ขายแค่เท่านี้เท่านี้เอง ฉันควรจะซื้อไหม ผมไม่รู้ด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้อยู่ด้วย ผมรู้แค่ในจังหวัดร้อยเอ็ดในละแวกที่ผมศึกษา ออกไปต่างอำเภอ ผมก็เป็นคนตาบอดหูหนวกแล้วครับ ผมไม่สามารถไปวิเคราะห์ข้ามภพข้ามจังหวัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมตอบให้ว่าควรซื้อ แสดงว่าผมน่ะมั่วแล้วครับ ผมไม่ได้จริงใจกับคุณเลย เพราะฉะนั้นคุณศึกษาดีๆนะครับ ศึกษาตลาด ศึกษาคู่แข่ง ศึกษาทุกอย่างให้มันรอบคอบทำการบ้านให้มันเยอะๆ ก่อนที่คุณจะไปลงทุนนะครับ ถามผมผมช่วยไม่ได้ โอเค วันนี้ก็มาตอบคำถามหวังว่าคำถามที่ผมตอบไปเนี่ยจะเป็นคำตอบสำหรับคุณได้ ย้ำนะครับว่าไม่มีคำตอบไหนดีที่สุดนะครับ อยู่ที่คุณจะเลือกลงมือทำและแบบไหนที่มันเหมาะกับคุณ ถ้าคำตอบของผมขัดใจใครก็ต้องขอประทานอภัยมาด้วยนะครับ แต่ผมอยากให้คุณเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด แต่ มันอาจจะไม่เหมาะกับคุณก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากลงทุนแบบไหนคุณสามารถเลือกได้เอง วันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ ถ้าคลิปของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะมีคนอื่นที่เขาอยากรู้เรื่องนี้ด้วยเขาก็จะได้เข้ามาดูนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วอยากเริ่มต้นสร้างบ้านขายสักหลัง แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง คอร์สนี้จะเป็นการนำเสนอวิธีการสร้างบ้านขายตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 จนถึงขั้นตอนที่ 11 ที่ผมได้เรียบเรียงประสบการณ์ที่ผมเจอมาทั้งข้อดี ข้อเสีย ข้อที่คุณควรระวัง และข้อที่คุณควรเตรียมตัวที่จะเจอไว้ คอร์สนี้จะนำเสนอตั้งแต่วิธีการหาที่ดิน ศึกษาตลาด ศึกษาลูกค้า การกู้ธนาคาร การสร้าง การนำเสนอขาย รวมถึงการโอนให้ลูกค้ามาแนะนำให้กับคุณ ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นฟรีแลนซ์ทำธุรกิจส่วนตัว หรือมีเงินนอนรออยู่แล้ว แล้วคุณอยากสร้างบ้านขาย แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง คอร์สนี้เหมาะกับคุณครับ แต่ถ้าคุณอยากสร้างบ้านโครงการจัดสรรมูลค่า100 ล้านพันล้าน หรือคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่ คอร์สนี้ไม่เหมาะกับคุณครับ ถ้าสนใจเรียนคอร์สนี้พิมพ์คำว่าเริ่มไว้ใต้คอมเมนต์ จะมีแอดมินทักไปหาคุณ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันในคอร์สเรียนนะครับ